สะพูนน่ะ แปลว่าซ้อน ทรี แปลว่าต้นไม้ โฮม แปลว่าบ้าน แต่ถ้าเอาสามคำนี้มารวมกันนะ บุญที่ร่วมกันมาแต่ชาติก่อน แค่มาพบกะเสียเจ้าไป ต้องสละคำว่าตลอดไป น้องยอม ให้จำน้องในนามผู้มาส่งทาง ได้มาสู่เคียงข้างเพียงแค่ผ่าน สิบ่คิดต่อไปหลายกว่านั้น ให้เจ้าพ้อทางใหม่ ฮักกันซาเด้ออ้าย มื้อนี้เป็นนาทีสุดท้าย ส่งทางย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่บ่แม่นน้อง